สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับช่อง GoodGameSlot อีกแล้ว นี้เจอกันที่เกมเดิมครับกับ Fortune Ox นะ วันนี้ผมจัดทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเลยครับ โอเคครับ วันนี้เริ่มไปสักอ่าเบ็ดสองบาทแล้วกันนะ ตัดไปที่สูตรเดิมครับ สามสิบ สิบ สิบ ครับ มาเริ่มเบ็ดสองบาทสวยๆหน่อยไหม ก็ต่อไปก็ไปเบ็ดยี่สิบนะเหมือนเดิมนะ ให้มันแบบว่าเบ็ดสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่ง ไปไป ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป มา ลุยดิ เฮ้ย วัว เฮ้ย ประทัดวะเมื่อกี้ ได้อยู่ วายมา ยังไง เบ็ดตัดนะ อย่าเพิ่งมาเยอะเลย อ้าว โอ้โห แหม เปิดเกมมาก็ทรงไม่ค่อยดีแล้วนะเมื่อกี้นะ สะดุดไปทีนึงนะ ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อนะ ก็เหมือนเดิมนะ กับสูตรวันนี้นะครับ สูตรนี้เชื่อถือได้อยู่แล้ว มา สิบหมุนครับ ได้เรื่องอยู่แล้วครับ สูตรนี้ ไปต่อ เออ สองแดง ใจเย็น อ่า ดีอยู่ ยังไง อ้าว วายสองตัว ก็เหมือนเดิมครับ อีกสิบหมุนนะ โอ้ย สองแดงหนึ่งแถว วายอีกหนึ่งตัว ใจเย็นครับ เอ้ย สวยครับ มา อืม ประทัดอีกหนึ่งตัวว่ะ สองแดงอีกแล้ว มา เหมือนเดิมครับ เบ็ดยี่สิบนะ ไป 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 ลุย โอ้โห อื้อหือ ส้มขาดตัวเดียวนะ เกือบได้คูณสิบนะ โอ้โห ดูดิ ประทัดเหมือนกันครับ โอ้ ไม่ใช่นะ ซองแดงเหมือนกันนะ ขาดตัวเดียวอีกแล้วนะ แหม สองแถวออกดีเหลือเกิน เอ้ย เอ้ย นึกว่าจะโดด โอ้โห ประทัด เอา โอ้โห ดูดิ วายแถวหนึ่งเลยนะ อื้อหือ เสียดายนะ ถ้าแบบว่าก้อนทองมาเยอะกว่านี้นะ ได้เรื่องเลยนะ อื้อหือ ส้มหนึ่งแถว ยังไง มีอีกไหม ยังไงวัว วัวชน วัวทอง เฮ้ย ยังไง มาไหม โดดดิ ไม่โดดว่ะ ดูดิ ขาดช่องเดียวอีกแล้วนะ ส้มเมื่อกี้ เอาว่ะ ผมว่ามีสิทธิ์เข้าสูงว่ะ อือหือ วายสามตัวนะ เอ๊ะ วายอีกหนึ่งแถว โอ้โห ดอกนี้รู้เรื่องอยู่ครับ กล่องทองนะ รวมวายไปด้วยก็เจ็ดตัวเลยนะ ได้อยู่ได้อยู่ หกร้อยบาทครับ พอได้ขยับเบ็ดอยู่นะ มาไปตั้งต้นที่เบ็ดสักสี่บาทแล้วกันนะ เหมือนเดิมครับ สามสิบหมุนนะ ออโต้ วายสองตัวว่ะ วายอีกหนึ่งตัว เออ ยังไง ยังไง ใจเย็นนะ เอ้ย สวยครับ ไปก่อน อย่าเพิ่งโดด อย่าเพิ่งอะไร เก็บไว้ไปก่อน อืม สองแดงว่ะ แถวหนึ่ง อุ้ย ส้มอีกสองแถว อันนี้วายก็มา เอาดี ส้มก็มีมา สองแถว อือหือ วายอีกแล้วนะ ยังไง ยังไง โอเค ไป อีกสิบหมุนครับ อืม สองแดงว่ะ เฮ้ย เอาดิ ใจเย็นนะ อีกสิบหมุนครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม สิบหมุนเหมือนเดิม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าห่างหายไปสองวันวะ ผมเพิ่งกลับมานะ ขอจวดๆหน่อยละกันนะวัวนะ เอ้ย กล่องทองว่ะ แถวหนึ่ง โอ้โห โตทองนะ อีกสี่ตัวนะ ได้มาอยู่ครับ บิ๊กวินที่แปดสิบบาทนะ มา เจอกันครับ เบ็ดสี่สิบนะ เหมือนเดิมเลยนะ พันออโต้นะ ยังไงเบ็ดนี้ผมขอหนักๆแล้วกันนะ เบ็ดนี้นะ เอาวายหนึ่งตัว โอ้ย โตทองอีกแถวหนึ่งว่ะ ยังไง อือหือ วายอีกสองตัวนะ โอ้ย มาดิ ส้มคูณสิบครับ โอเค ไม่โดดก็เข้าอยู่นะ คูณสิบนะ มันแบบว่าเฉียดๆมาสักพักแล้วแหละครับ ตั้งแต่ส้ม ตั้งแต่ซองแดงแล้วนะ ตั้งแต่ประทัดแล้วนะ ได้อยู่ครับ ดอกนี้ สองพัน นะ มา super mega win กันไป พอได้ไปต่อนะ ที่ bet สักแปดบาทแล้วกันนะ ผมว่า แปดบาทกำลังสวยนะ เราไปสักแปดสิบเนาะ มา แปดบาทเหมือนเดิมนะ สามสิบหมุนครับ ไปไป อื้อหือ ดูดิ ได้วายไม่ได้อะไรนะเมื่อกี้นะ ตั้งสองตัวนะ อืม ส้ม โอ้โห เงียบๆเลยว่ะ โอ้โห ส้มมีแล้วว่ะ อื้อหือ ประทัดกับส้ม ออกดีเหลือเกินนะ สองตัวนี้นะ นะ ประทัดอีกแล้ว เอาดิ เกือบได้ส้มนะเมื่อกี้ นะ ประทัดอีกแล้ว สองตัวนี้นี่ไม่มีคำว่าพลาด ไป สิบหมุนครับ ยังไง โดดเบ็ดแปดบาทก็เอาเรื่องอยู่นะ โอเค ได้อยู่ครับดอกนี้นะ บิ๊กวินนะ เบ็ดแปดบาท กำลังดีครับ เบ็ดตัดเราเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะ ทุนเราเยอะขึ้นมานะ ไป อีกสิบหมุนครับ อุ้ย โตทองว่ะ แถวหนึ่งนะ มา เจอกันครับ เบ็ดแปดสิบนะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย ขอจุดจวดครับ ขอจุดจวด เฮ้ย เอาดิ โดดไหมล่ะ มา เอาวะ โดดไววะ โอ้โห ประทัด จะช็อก นั่นนะ ซองแดง ได้เรื่องอยู่นะ ซองแดงนะ อุ้ย มาเป็นถุงทองแทนว่ะ อุ้ย ดอกนี้แหละมั้งนี่ โอ้โห ดอกนี้จริงด้วยครับ อือหือ มายังงี้ มา กลับไปเหมือนเดิมนะ ที่เบ็ดแปดบาทเหมือนเดิมครับ ตัดใหม่กันเลยนะ อุ้ย ถุงทองแถวหนึ่งว่ะ ซองแดง โอ้ไม่ใช่นะ ประทัดนะ นี่ ซองแดงของจริง ส้มอีกหนึ่งแถว ประทัดอีกแล้วว่ะ ยังไง ยังไง อือหือ วายไป เก็บกันไป วายนะ ประทัดกับส้มนี่ดีจัดเลยนะ เข้าบ่อยรัวๆ นั่นนะ พูดไม่ขาดคำมาอีกแล้ว นั่นนะ เออ โต๊ะทองไปไหนเนาะ โต๊ะทองเนาะ ก้อนทองอะ ไป ดูดิ ส้มสองแถวว่ะ ได้เฉียดเฉียดอยู่นะกับคูณสิบเนี่ย อือหือ ประทัดเต็มแผง ไป เก็บไว้อีกตัว มา อีกสิบหมุนครับ โอ้ย ประทัดว่ะ ยังไง ส้ม ส้มเพลินๆ ใจเย็นๆ ใจเย็น รอก่อนดิ เบ็ดแปดสิบจะมาแล้วเนี่ย มา โอ้โหย ดอกนี้นะ เกือบรู้เรื่องนะ ยังไง ยังไงเบ็ดแปดสิบ อย่าเฉย อย่าเฉย วัวทองมา สักหน่อยเฮ้ย โดดไหม เอาดิ โดดไหม เอ้ย โดดว่ะ เบ็ดแปดสิบ เอ้ย เอาดิ ดอกแรกส่วนใหญ่ไม่เข้าหรอก เอ้ย เอาดิ กล่องทองก็มา ยังไง โอ้โห ขาดตัวเดียวว่ะ ได้เรื่องอยู่ครับ กล่องทองนะ เก้ากล่องนะ แต่ถือว่าได้เรื่อง ได้เรื่อง ได้เรื่อง มา เมกาวินมาอีก สามพันหก ครับ ได้ขยับอยู่นะ ไปสักเท่าไหร่ดีนะ สิบสองหรือสิบหกดี สิบหกแล้วกันครับ มา สามสิบหมุนเหมือนเดิมนะ อุ้ย ดูดิ โต๊ะทองมาแบบว่าเต็มพลึบเลยนะ ซองแดงนะ ดูดิ มาอีกแล้วนะ วายกับโต๊ะทอง อืม กล่องทอง ซองแดงว่ะ ไป เก็บวายไป เอา ส้มมาอยู่ เออ เก็บวายไป เก็บวายไป เบ็ดตัดนะ ไม่ต้องรีบโดด มา อีกสิบหมุนนะ โอ้ย ซองแดง เออ เก็บวายไปอีก ได้อยู่ มา อีกสิบหมุน สวยครับ เงียบดีครับ อย่างนี้สวยเลย เออ เอาดิ เจ็ดร้อยหกสิบ มา เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมไป ออโต้ที่พันสปินนะ อืม ประทัด ยังไง เบ็ดนี้ยังไง มาไหม เฮ้ย เกินไป สักทีเหอะ โอ้โห ถุงทอง เอาดิ โดดไหมล่ะ นี่ ยังไง เบ็ดร้อยหกสิบ มาไหม จวดไหม ยัง ยังนิ่งอยู่ เออ ถุงทอง ส้มมา ประทัดก็มา อะไรมาอีก โอ้โห กิบๆเลยวะ เงียบจัด โอ้โห เงียบแบบว่าเงียบไปเลยนะ ขอเหอะ พี่วัว โดดเหอะ เอ้ย กล่องทองหนึ่งแถว โอ้โห ดอกนี้ได้เรื่องครับ โตทองนะ รวมวายไปอีกก็ หกก้อนได้อยู่ครับ มาได้มาตั้งหลักที่ เก้าพันหกร้อย นะ เมื่อกี้ได้มาอีกประมาณ หกพันสี่ร้อย มา เริ่มมาตัดที่เบ็ดยี่สิบเลยนะ จะได้ขึ้นเบ็ดสองร้อยกัน เอ้ย ส้มอีกสองแถว ประทัดก็มา เฮ้ย ใจเย็นดิ เอ้ย เก็บวายไปก่อน อย่าเพิ่งโดด อย่าเพิ่งโดด เอ้ย วายมาอยู่ วายอีกตัว อืม ประทัดได้อยู่ โอ้โห เข้าคูณสิบส้มว่ะ ได้เรื่องครับ ได้เรื่องอยู่ เพิ่มมาอีกพันนะ super mega win กันไป ไป ตัดต่อ ตัดต่อ อื้อหือ มา ไปต่อกันที่อีกสัก สิบหมุนสักสองรอบเนาะ เหมือนเดิมเนาะ ไป ตัดกันต่อ อืม ซองแดง ส้มอีกแล้ว ก้อนทองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ ผมว่าปั่นข้างนอกเนี่ย ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ เอาดิ อีกสิบหมุน มา หรือว่าวันนี้จะเป็นวันของ ตัวอะไร อืม คูณสิบ สักทีไหม เบ็ดสองร้อยเนี่ย มา เจอกัน เบ็ดนี้ ยังไง โอ้โห โอ้โห เอาดี มาไวจัดเลยว่ะ ซองแดงว่ะ เฮ้ย เพิ่งปรับขึ้นเมื่อกี้เองนะ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้เรื่องเลยนะ ทุนหนึ่งพันนะ มาว่ะ โอเคครับ ผมขอจบด้วยกำไรเท่านี้แล้วกันนะ ที่ทุน หนึ่งพัน มาจบที่ สองหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจสูตรสแกนสล็อตนะครับ กลุ่มนำเล่นนะครับ ก็ลิงก์ Telegram ใต้คลิปเลยครับ ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ อ่า ในกลุ่มก็มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะครับ หนึ่งร้อย เครดิตนะครับ เพียงตอบคำถามง่ายๆครับ ตอบคำถามไลฟ์สดนะ สองถึงสาม คำถาม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รอตอบคำถามก็คำถามผมปักหมุดไว้ให้ที่ช่องแชทไลฟ์สดแล้วนะครับ เข้ามาตอบคำถามกันได้ที่ อ่า เข้ามาส่งคำตอบได้ที่ลิงก์ Telegram ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้า สวัสดีครับ